สวัสดีครับ ในวันนี้พบกับ Roblox map Zombie Uprising นะฮะ มาเลย เอาเลย
อยู่ไหนมัน
ก็
กด
ยังไม่ได้เข้าเลยนี่หว่า
เอา
กดเข้าแล้วกดเอากดเข้าแล้ว
โอเค โอเค
เข้าเข้าเซิร์ฟวีเข้าเซิร์ฟวี
เข้ามาแล้วเข้ามาเร็ว
ใช่เข้าเซิร์ฟวี
เข้ามาเร็ว
ได้แล้ว แต่งตัวทหารมาเลยนะ
ขอแต่งตาอื่นได้ไหม หลังจากที่จาก
แต่งทหารมาเลยนะ
คลิปนั้นเสร็จแล้วผมก็รู้จักอะไรหลายอย่าง
ท็อปพี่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 ท็อป
การเปลี่ยน
มี lightsaber ด้วย
เจอคลาสที่เหมาะแล้ว
พี่อยู่ไหนอะ
ปืนมันมี lightsaber ด้วยนะดาบ
อยู่แล้วเคยเห็นอยู่หน้าเกมอะ
อ้าวเมรีอะ
เอาดาบเลย เอาดาบ lightsaber ไล่ยิงซอมบี้ เอ้ยไล่ตบซอมบี้ ตบปุ๊บ
เมรี lightsaber เจ็ดแสนห้าให้เจ็ดหมื่นห้า
แล้ว
ไปแล้วฮะทุกคน มาละเริ่มมาแล้ว
อะไรอีกคนหนึ่งทำไมยังไม่มา มาละ
สายสไนนะฮะตอนนี้
เราจะต้องใส่นี้แหละเรา พาที่พบซอมบี้
เออใครเก็บอะไรเนาะ
ฮะ
กระสุน
ไม่ซื้อเค้กมากินเลยอ่ะ ไม่หิวเหรอ
อืม
กี่บาท
อือ
ไม่บาทไปว่างเลยผมก็บอกแม่ไปแล้ว
ไปเลย เราต้องคืออยู่รอดในคืนนี้ให้ได้
ไปซื้อป้อมปืน
อยู่รอดให้ได้
ตังค์เหลือสามสิบบาท ฮะ
เขามาไปแล้วไง
แม่ฝากพี่การซื้อเหรอ
จบคืนนี้สักที อ๋อ
กลางคืนมันผ่านไปไวมากปกติมันจะมีนานมากเลยนะ
แต่แป๊บเดียวก็กลับมาตอนกลางเดิม
มีอัปเดตแพทเป็นรอ
มันมาแล้ว
โอ้โห โอเคชื่อเดิม
เขาแต่งตัวมาใหม่
แต่เสียงเกมสุดอีพิก
โอเค เรียบร้อย
ไปสุ่มปืนแป๊บ
คือเกมนี้นะฮะ
เกมนี้นะ
สามารถเลือกปืนได้
สามารถ ได้
แต่ต้องซื้อ
รู้มันซื้อได้เหรอ
ใช่ ต้องซื้อแต่งได้
ใช่ต้อง แต่งได้
แล้วก็เลือกชุดได้
ก็ ได้
ซื้อด้วย
มันคือ Call of หมวดซอมบี้ดีๆ
คอออฟหมวดซอมบี้
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดมีโหมดติดเชื้อด้วยเป็น
คอออฟม
Call of เหรอ
คอออฟหมวดซอมบี้
ถ้ามีโหมดติดเชื้อเลยนี่ใช่เลยนะ
มาช่วยตรงนี้หน่อยได้ไหม
ตรงนี้หน่อยได้ไหม
ซอมบี้รุม
ตรงเขามีเป็นล้านเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ซอมบี้เต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปบนบ้าน
อย่า
เดี๋ยวขึ้นไปบนบ้านดีกว่า
ดีกว่า
พวกซอมบี้บาบา
เดี๋ยวขอขึ้นไป
เลย
เดี๋ยวขอขึ้นไปบนบ้าน
บนบ้าน
เข้าหัว
ไปสุ่มปืนแป๊บ
ถึงเวลาสไนไปไล่ยิง
เนี่ยซอมบี้เต็มตรงนี้ไม่ยิง เขาเขา ข้างหลังพี่พี่ก็ เต็มเลย
ตอนนี้มีอยู่สี่
รู้ไหมตอนนี้ปลดปลดล็อก tier ห้าได้แล้ว
ตัวเอ็กอะตัวเอ็กอะ
ออกไปคืออยู่ไปฟัง
จบ
ตอนนี้เขาปลดล็อก tier ห้าได้แล้ว
สุ่มปืนแล้ว
เทียห้า
ซื้อเลย
มันจะมีปืนโหด
ปืนปืนปืน
ๆอะไรมันจะมืดเร็วขนาดนั้น
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไป
ไอ้คืนหลังๆนี่มืดไม่เร็วเลยนะ
เย่ได้ปืนแล้ว โอ้ยมืดเร็วจัง
ไม่สมจริงเอาเฉยเลย
<laughs>
ไม่จริง ไม่สมจริงเพราะมันมืดเร็ว
ไอ้ท็อปเห็นว่าแต่งตัวใหม่อะ
โอ้สวยสวยสวย
โอ้สวยสวยสวย
ไม่ไปซื้อจากกลุ่ม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มาเลยเนี่ย
ทำไมไม่มีใครไปตรงนู้นบ้างเลย
ทำไมไม่มีใครไปตรงนู้นบ้างเลย
อันนั้นพี่ก็เฝ้าไว้
เพราะตอนนี้มันมาเยอะกว่า
เฝ้ากันนะเฝ้านะ
ทำไมยิงไม่ตายวะ
ทำไมยิงไม่ตายวะ
เฝ้านะเฝ้านะพี่
อยู่ไกลจัดแน่เลย
อยู่ไกลจัดแน่เลย
พี่เขาเฝ้ากันนะ ซอมบี้หลุดซอมบี้หมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เออ
มามา
มามา
มันมัน
โอเค
damage คูณสาม
โอเค
damage คูณสาม
โอ้ซอมบี้ซอมบี้ เย่
ป้องระวังด้วยนะเอ้ย
ป้องระวังด้วยนะเอ้ย
น้องดิ
น้องดิ
เอ้ยไม่ต้องห่วงไป นะ กินกินพ่อแม่แม่แม่ กินกินกิน ซื้อตั้งแต่เลย ตะกี้เองเหรอ ซื้อมาซื้อ ไม่มีช็อกโกแลต
เสียงพัดลม
น้องครับเดี๋ยวไปพวกป้องกันตรงโน้นให้หน่อย
น้องครับเดี๋ยวไปพวกป้องกันตรงโซนให้หน่อย
เดี๋ยวพี่ไปเอง
อันเนี้ยวิ่งวิ่งรอบแมปแล้วเนี่ย
ไป
ได้เลย
ทำไมอะโดนรุมเหรอ
ทำไมอะโดนลุมเหรอ
แฟนคลับเยอะ
ไม่อะ
แฟนคลับเยอะ
วิ่งหาซอมบี้เลย
แฟนคลับเยอะ
แฟนคลับเยอะ
พี่ซีเขาเคยกล่าว
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไว้ว่า รู้ไหมพี่ซีเขาเคยบอกว่าถ้าเกิดอะ แฟนคลับของเขากลายเป็น
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ซอมบี้หมดอะซอมบี้น้ำลาซนเวลาเห็นเขาก็จะวิ่งไล่ใส่
เอฟซี
เออ เอฟ ซี
เค เอฟ ซี
ว้าไม่พอ
โอเค
ว้าไม่พอ
หูฟังเลยใส่ผมลืมชาร์จแบต
อ๋อมันอะไรจะหมด
มันอะไรจะหมด
อะไรจะจบไว้ขนาด
อะไรจะจบไว้ขนาด
หยิบปืนรอเลยครับ
มันจบไว้อยู่แล้ว
ปืนรอเลยครับ
ปืนที่ใช้เป็น S
ปืนที่ใช้เป็น S
S B เก้าแปดนะฮะ
S B เก้าแปด นะฮะ
ที่ผมใช้อยู่
เอสซีพี
ใช้อยู่
เอส ซี พี
เอส วี เพื่อน
S V เพื่อน
เอส ซี พี
เอส วี
S V
อ๋อ เอส ซี บี โน เอส ซี พี
ปิดประตูฝั่งนี้หน่อยสิ
ได้เดี๋ยวพี่คุ้มกันให้
ได้เดี๋ยวพี่คุ้มกันให้
อาร์ พี จี
อาร์ พี จี
ไม่ต้องใช้ อาร์ พี จี ก็ได้เก็บไว้สู้กับบอสพี่
โอ้
ใช้แค่ระเบิดก็พอ
อืม โอ้ยอะไรอีกเนี่ย หึ อะไร
ว้าว
ว้าว
ทำไมรู้สึกเกลียดแบบนี้
เก็บแบบนี้
มาเต็มเลย
แฟนคลับเยอะจังเลย
แฟนคลับเยอะจังเลย
แฟนคลับจะขอลายเซ็น
โอ้ย
นี่ไงแฟนคลับวิ่งมาเต็มเลย เอาปืนสัตว์เอาเอาเออเออลูกกระสุน ไป เอ้ยพวกพี่พูดได้
หมดบ้านบาน
แต่ทั้งคลิปก็ไม่
บนบ้านบาน
แต่ทั้งคลิปก็มีแต่เสียงผม
หมดบ้านคือบาน
บ้านคือบาน
อะไรเชีย
อยู่ซ้ายคิว
ยิงได้คิว
คิว
ใครก็ได้ผมขอหน่อย
เออเออ
เออ
เออ เออ เออ เออ
เออ
เก็บของ
ตัวระเบิดให้ใช้ปืนยิง
ของ
นัดเดียวแตกแล้วอ่ะ
เก็บของดี
ของดี
นัดเดียวคือแตกแล้ว ทำไรนี่
เราเห็นป่ะทั้งเกมเอามีดไล่ฟัน
ก็ก็ฟันทีเดียวมันตาย นี่เอ้ยพูดกันบ้าง
แต่พี่จะเล่นตัวบอม
อ้าวตายตอนไหน
อ้าวขันตาตอนไหน
เออ
ไม่นะหมดเวลา
เออ
เช้าแล้วเช้าแล้ว
กว่าจะเช้าเนาะ
เช้าเนาะ
เดี๋ยวไปเอาของกัน
เดี๋ยวไปเอาของกัน
เวลายี่สิบวิใช้ให้เป็นประโยชน์
ยื้อ
ยังไม่ได้
ยื้อ
รีบไปรีบไปรีบไปโอ้โห
รีบไปรีบไปรีบไปโอ้โห
รอด้วยสิรอด้วยรอด้วย
เก้าวิ
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
อะไรจะไว้ขนาด
อะไรจะไว้ขนาด
นี่คือปืนที่ได้
ไอ้คืนหลังๆมันจะมีเวลาให้เป็นนาที
<laughs>
โอ้เสียงซ่อมไม้สุดอีพี
มาเป็นล้านเลย
ปังปัง ประตูแล้ว
อย่าเข้าที่อับนะ
ข้อที่อาบนะ
นะ
เฮลเฮลเฮล
เฮลเฮลเฮล
อะไร
อาร์ พี จี บอม
อาร์พีจีบอม
ต้อง อาร์ บี จี ไม่ต้อง อาร์ บี จี เก็บ
อย่าเพิ่งใช้ อาร์พีจีใช้ตอนเวฟบอส
เก็บไว้ยิงบอสบอส อาร์ บี จี ไม่ยิงบอส ทำปืน ทำปืน
เฮ้ยของของของ
ปืน
ของของของ
ย้ายเก็บไม่ได
ย้ายเก็บไม่ได้
้ เออก่อน
เออก่อนเก็บได้
โอเค แม็กรีมอ
โอเคแม็กดีมอ
โอ้ซอมบี้ไอ้ อุประตูเลยอุประตูเลยอุประตูเลย รอ
อมองอุส
มองอุสมองอุส
พุ่ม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 
โอเค
โอเค
ซ่อมหมด
ทำหมด
มีดเล็งได้ด้วยเหรอ
เออ เออดี
มองอุส
มีดเล็งได้ด้วย รีโหลดมีด
โอ้ย มองอุสตึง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 
ไอ้พวกซอมบี้กิเลนมา
วันนี้เอาแค่
วันนี้เอาแค่
ลดห้าก็พอ
ห้าก็พอ
จากนั้นแล้วก็
นั้นแล้วก็
ปิดคลิป
ปิดคลิป
ปิดคลิปแล้วก็เล่นกันต่อ
แล้วก็เล่นกันต่อ
เล่นได้ถึงสี่ทุ่มนะ
ถ้าบอสเสร็จนี่ปิดคลิปเลยเหรอ
ยังไม่ถึงเว็บบอสเลย
โอ้แค่เลเวลสิบเอ็ดเอง
โอ้แค่เลเวลสิบเอง
ไอ้ตอนนี้เขาเข้ารวมกลุ่มนี้แล้ว
อะไร อะไร
เขาจะได้แรง
อืม
โคโคล่า
airdrop
อืม
น่าจะน้อยสัตว์หรอก
หมอฮิวหน่อยหมอ
ขอยาหน่อยนะ
อ้าวรถหกตอนไหน
อ้าวรถตอนไหน
งั้นเอาแค่หินบอลแล้วกัน
งั้นเอาแค่หินบอลแล้วกัน
โอเค ฝึกฝึกปุ๊บเป็นเกมเกมอื่นเล่น
อย่าบังสิ
อย่าบัง
โทษ
พี่รู้เหรอว่านี่เวฟเวฟหก
มาอยู่ตรงนี้
เวฟหก
เว็บหก
แล้วเวลอะไรถึงบอสจะมา
เกลียดมาก
ยี่สิบเจ็ดเลยเหรอ
ซอมบี้แล้ว
ว่าแต่ก็
ยิงดีมอนให้หน่อย
ดีมอนให้หน่อย
ได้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 
เดี๋ยวก่อนขอไปเอาของ
แล้วก็ขอไปเอาของ
ไม่ใช่ของดี
ไม่ใช่ของดี
ไอไอไม่รู้แหละ
ลูกกระสุนคือค่าแล้วเดียวนะลูกกระสุนนะ
ไอ้ไม่รู้แหละ
บอสบอส
ซ่อมประต
ซ่อมประตู
ู
แม็กอาร์โม่
แทงก็มาไม้
แทงก็มาไม้
มาตอบประตูมาตรงนี้เจ็ด โอ้ย กูจะผมมาช่วยแล้ว
วัด
อ๋อ
วิ่งเขาอันล็อกของแต่งเหรอ
นี่จีนโคตรดีด
อืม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  อือ โอ้ไม่โดนเลย
โอ้ไม่โดนเลย
อีกคนฟังไม่อยู่ฟัง
อ้าตาย
อ้าตาย
โอ้ไม่นะ อืม
ตัวสุดท้ายอยู่ไหน
เฮ้ยบอสมา
พี่ลองอินไซต์คิวใส่บอสดิอินไซต์คิวอะ
อาร์ บี จี เฮ้
บอกแล้วเวฟหลังมันจะรอเป็นนาที
บอสสินะ
บอสสินะ
ใช่
อยู่ตรงไหนดาวะนี่
เอา อาร์ พี จี อัดหน้าบอสเลยเอา อาร์ พี จี อัดหน้าบอสเลย
ลูกซองแรงกว่า
ลูกซองมันแรง
อยากขึ้นไปข้างบนแต่ขึ้นไม่ได้
อยากขึ้นไปข้างบนแต่ขึ้นไม่ได้
ลูกซองมันแรงแต่มันต้อง
ไม่ดะ
มันต้องใช้เวลา damage ไก่
อืมขึ้นไม่ได
ขึ้นไม่ได้
้ ช่างมันแล้วกัน
ต้องมาแล้วกัน
ทุกอันที่เราสามารถกระโดดขึ้นได้ประมาณนี้ขึ้น
ตอนนี้บอสมาแล้วมั้ง
อันนี้บอสมาแล้วมั้ง
ใช่บอส
โอเค
โอเค
มาละ
มาแล้วใช่
มาแล้วใช่
อาร์ พี จี
อาร์ พี จี
ปัง
อุ้ยโดนโดนโดนซอมบี้ยิง
อาร์ พี จี shot
อืม
อาร์ พี จี ช็อต
เอาจริงมันก็
อาร์ พี จี shot
ไลท์แมชชีน
อาร์ พี จี ช็อต
ไลท์แมชชีนเลย
อืม
ไม่เดี๋ยวนะ
เปลี่ยนนะ
เอ้ยเราก็ได้เพื่อนไป เออ ไม่มันจะมาเพื่อนแล้ว
เออเดี๋ยวนะ มึงบอกว่า
บอกว่า
ไอ้มีดเนี่ยมันฆ่า
ไอ้มี่เนี่ยมันฆ่า
ซอมบี้ได้ทุกตัว
ซอมบี้ได้ทุกตัว
จะลอง
จะลอง
อย่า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 
ไม่มีดมันอันนั้นมีดมันของบอส
เฮ้ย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 ได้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 เบอร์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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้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 รู้มารู้มา
คอยฟันคอยฟันเดี๋ยวผมไปให้
บอส บอส
ฟันฟันนี่ ฟัน
อีแก้วเหรอ
แก้วเหรอ
โอเคไม่เอาแล้วมีด
แก้วครับ
คอมโบใส่บอส ไอ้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 ยา แล้วอืม อืม อืม
เออ เดี๋ยวเปลี่ยนละ
เปลี่ยน
เอาฉุกเฉินก่อน
เฮ้ยจะตาย
คุ้มกันด้วยคุ้มกัน
ผมไม่รู้ตาย นี่คอมโบได้นี่คอมโบได้ อุ้ยตายแล้วได้ อาร์ พี จี
เอ้ยไม่เอาละ
เออไม่เอาละ
เลย
เลย
อ่า
อีกนิด อีกนิดเดียวเราก็ต้องปิดคลิปแล้วล่ะ
ไม่แล้ว
นี่เลย
อืม โอ้ยพี่เดี๋ยวผมจะสอน เดี๋ยวผมจะสอนให้คนเข้ามาดูช่องพี่เยอะ
หมา
มา
ๆช่องพี่ไม่ค่อยมีใครดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำให้คนเข้ามาดู
เอ้ยดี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 แล้วเมย์คูณสอง
เมย์คูณสองคูณสอง
เอาเหรอ
เร็วเร็วเอาพีจี
เออเอาพีจี
งั้นเอาพิมพ์ไปไล่ยิงเลย
เอาพีจีอัดเลย
เอาพีจีอัดเลย
พอดีแล้วเมย์คูณสอง
แล้วเมย์คูณสองอยู่
ตัวยักษ์
ไอจีหมดแล้ว
อ้า
พี่ไปจะ
ตัวยักษ์
เข้ามีแต่มีด
ตัวยักษ์
มีดมีด
มาสามรอบ
เยี่ยม
อุ้ยมีดแรงมากมีดแรงมากมีดแรงมาก เอาคอมโบบอสเลยมีดอะ
ยายายา
ยายายา
เนี่ยดูสิดูสิ เนี่ยผมเป็นคน
ฮะ อ้าว
นี่เห็นไหม
ได้
ได้
ว้าว
อ๋อ
เฮ้ย
สำหรับวันนี้ก็
เราวันนี้ก็ขอเพียง
แค่นี้ก่อนนะครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับ
ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่ว่า